สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีเหรียญมาแบ่งปันนะครับ ก็ ทยอยขายออกก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเหรียญเข้ามาเยอะแล้วก็จะไม่มีเวลาขายนะครับ เดี๋ยวทำคลิปสั้นๆนะครับ ใครที่ต้องการจะซื้อเหรียญก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ติดต่อทาง LINE เท่านั้นนะครับ LINE แอดตรงนี้หรือว่าสลานลม888 ก็ได้นะครับสลานลม888 ก็คือจะตอบกลับค่อนข้างจะง่ายนะครับ หรือว่า LINE แอดก็ได้เหมือนกันนะครับ ติดต่อได้ทั้ง2 LINE ID นะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้น่าจะได้2ชุดนะครับ เดี๋ยวให้ดู มีเหรียญ เป็นเหรียญนิกเกิล20 บาทนะครับ มีวาระนี้นะครับ1เหรียญ กรมสรรพากร กรมสรรพากรนะครับอันนี้เป็นนิกเกิล10 บาทนะครับ100 ปีสภากาชาดไทย1 2อันนี้ เป็นนิกเกิล20 บาท นะครับสิ่งแวดล้อมอาเซียน3อันนี้นิกเกิล10 บาทลูกเสือ นะครับ4แล้วก็มี IT 1เหรียญนะครับ20 บาท IT 1เหรียญ5มีตัวติดนะครับ มีสมเด็จย่า20 บาทสมเด็จย่า1เหรียญแล้วก็100 ปีโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับอีก1เหรียญ1 2 3 4 5 6 7 7เหรียญ7เหรียญผมขาย230 บาทนะครับชุดละ230 บาท มีอันนี้4นะครับ เดี๋ยวแยกไว้ให้4 4 5นะครับ แล้วก็มีตัวติดนะครับ6 7 2เหรียญนะครับ นี่นะครับ มี2ชุดนะครับชุดนี้ชุดละ230 บาทนะครับ นะมี2ชุดนะครับทุกรายการมีค่าจัดส่ง50 บาทนะครับส่งเป็น EMS นะครับอันนี้มี2ชุดนะครับชุดนิกเกิล นี่นะครับแล้วก็มีอีกรายการหนึ่งนะครับอันนี้มีประมาณ9ชุดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9ชุดนะครับก็แบ่งกันไปนะครับ เดี๋ยวมาดูมีเหรียญอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นเหรียญ10 บาท2สีวาระต่างๆนะครับก็เป็นวาระหายากสักนิดนึงนะครับสภาพเหรียญเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานเก่าเก็บนะครับบางเหรียญอาจจะมีร่องรอยเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่ใช่เหรียญผ่านการใช้งานแน่นอนนะครับ มีเหรียญวาระนี้1เหรียญนะครับ สมโภชเดือนและ ขึ้นพระอู่นะครับพระเจ้าหลานเธอ พระเจ้า พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินะครับอันนี้1เหรียญนะครับ1นะครับแล้วก็มี80ปีนะครับ80พรรษาเจ้าฟ้าเพชรรัตน์อีก1เหรียญนะครับ ปี48นะครับอันนี้ก็คือตัวติดเหมือนกันนะครับ2มีราชบัณฑิตนะครับ เป็นสภาพเดียวกันหมดนะครับสภาพเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อันนี้เป็น70ปีราชบัณฑิตนะครับก็เป็นตัวติดผลิตน้อยเหมือนกันนะครับอีก1เหรียญแล้วก็มีเอเปกนะครับเอเปกนี้ผลิตน้อยที่สุดนะครับเอเปกผลิตแค่1ล้านเหรียญนะครับ นี่นะครับมีมาจัดชุดให้นะครับชุดนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญนี้ผมคิด180 60 60ไม่ใช่60 60นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมคิดให้ดูนะครับ พอดี มีส่งมาขายนะครับผมก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับเผื่อว่าใครจะเอาไปจัดชุดนะครับ เอเปกผมขาย180นะครับช่วงนี้ราคาไม่ค่อยสูงนะครับราคาปรับตัวลดลงนะครับเอเปก180บวก80พรรษา เจ้าฟ้าเพชรรัตน์60บวกราชบัณฑิต60นะครับ แล้วก็ ที่ เหรียญนี้นะครับพระองค์เจ้าทีปังกรนะครับ อีก30นะครับ ชุดนี้ผมคิดชุดละ330บาทเท่านั้นเองนะครับเอเปกอันนี้คือขายถูกกว่าก่อนหน้านี้เยอะนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับราคาตามต้นทุนนะครับทุนมาไม่สูงก็ปรับลดราคาลงมาได้นะครับ4เหรียญนะครับ4เหรียญ330 บาทนะครับทุกรายการมีค่าจัดส่ง50 บาทส่ง EMS นะครับผมส่ง EMS แบบนี้นะครับ ใส่กล่องทุกกล่องนะครับส่ง EMS นี่นะครับอันนี้มี9ชุดนะครับชุดละ330นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับแล้วก็อันนี้ชุดละ230นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับผู้ชายขายเหรียญคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ